แต่เมื่อคืนคือทะเลาะแล้วก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานขอได้ไหม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คาปากวันนี้นะคะเราอยู่กับ
กันเนอร์วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเพลงครับ
ที่นี่คือห้อง
ที่นี่คือคอนโดของเพื่อนผมเอโยบาวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์ของผมที่ทำเพลงให้ผมทุกเพลงอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็เห็นนิต้าติดต่อมาเลยบอกว่า จะพามาทำเพลงแล้วกันง่ายดีอะไรเงี้ยจะได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วย
พาชมหน่อยได้ไหมพาดูหน่อยได้ไหม
ครับนี่เป็นห้องสตูดิโอ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเอานี้ก่อนอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ อันนี้เป็นเป้ายิงปืนครับไปยิงปืนกันเนอร์
ไม่คนนี้ใครคนนี้ใครเนี่ย
ตั้งชื่อดิตั้งชื่อให้ใหม่
ตั้ <laughs> งชื่อให้
คุณตุ้มแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นต่อเต่า
คุณตุ้ม คุณตุ้ม
คุณตุ้มเม้ง
คุณตุ้มนี่ไปเข้าห้อง
โอเค เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ครับ
วันนี้ขออนุญาต
ใช่
เรียกว่าอะไรดีที่นี่
นี่เป็น
ห้องอัด
ห้องอัดของเอโยเบลเซอร์
ห้องอัดใช่ไหม คนไหนคะ
คนนี้ครับ
ช่องจิ๋วๆของผมเองครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ของ
เป็น ใช่โปรดิวเซอร์คู่บุญผมนะครับแต่นี่มิกซี่มิกเป็น
กันเนอร์
เพื่อนของผมเองที่จะทำเพลงกับผมวันนี้นะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นชื่อแพรรี่นะครับ คนนี้เป็นนักแต่งเพลง คนนี้เป็นเพื่อนผมเองครับ ชื่อพี่ทรวิส ชื่อบิสลีฟครับ AKA พี่ทรวิส
ฝากโปรโมทเพลงที่จะออกล่าสุดหน่อย
โอเคครับฝาก เพลงผมว่าต่อไปผมน่าจะปล่อยเพลงชื่อว่าดารารับเชิญครับอันนี้เพลงแบบตั้งใจทำแบบเพราะๆอยู่ ฉันเป็นคนที่โดนเมินเหมือนกับดารารับเชิญไม่ต้องมาทำเป็นเขินฉันเล่นเป็นโนบนนมเธอฉันเป็นคนที่โดนเมินเหมือนดารารับเชิญไม่ต้องมาทำเป็นเขินฉันเล่นเป็นโนบนนมเธอดิงดิง ดุงดุง ดุงดุงดุง ดุงดุง ไทย MV เลยเนาะ ที่ตัดลงเลยดิ MV
เนี่ยนะครับ
ดารารับเชิญเนาะ ดารารับเชิญพอดีเลย นั่ง MV พอดีเลยเนี่ย
ตัดให้ในรายการแล้วกัน
ฝากไว้ด้วยนะครับในช่องฟีดนะทุกคนนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยต่อ
คุยต่อจัดไปครับ
ตรงนั้นตรงนี้ กัน
โอเค
ไปกันค่ะ
จัดไปน้องชายน้องรู้ดีที่เนี่ยบาซินพาไปลงที่นอนอ่ะซาตินถกกระโปรงขึ้นพี่อะพาฟินเบบี้เจอจ่ายจบแต่ระบบสจเบบี้เจอ
ทำไมวันนี้มันไม่ค่อยปกติอ่ะมันเป็นอะไร
มันชิวๆไงผมมาทำเพลงสบายๆใช่มันก็เหมือนกับการที่แบบ
จริงเหรอ
ยามมีหัวหน้ายามก็ดีใจ พอยามจากไปหัวหน้ายามก็คิดถึง
อ่ะคำถามคาปากของเราก็คือ ไอ้จัดไปน้องชายเนี่ยคืออะไร
จัดไปน้องชายคือ ผมดูไลฟ์สดของพี่ ทรงหนาสนิเกอร์ใน TikTok แล้วเขาชอบพูดว่าแบบจัดไปน้องชายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยทำตามเขาไม่เห็นมีอะไรเลยประมาณนั้นครับ ก็เอามาพูดเวลาอยู่ในบล็อกของผมเอง
อันนี้คือถามแบบสงสัยส่วนตัวจริงๆทำไมสังเกตเวลากันเนอร์พูดอะจะแบบเสียงมันเหมือนแบบแกว่งๆสั่นๆคือมันแบบเราแบบ keep character หรือเปล่าหรือว่าเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบผมพูดอย่างนี้อยู่แล้วปกติ ในชีวิตประจำวัน
ไม่เหมือนคนจะร้องไห้ไงแบบเหมือนคนจะร้องไห้อะ
ไม่เสียงผมเหมือนคนจะร้องไห้ไงมันแบบอึกอักอึกอักอะ ไม่ต้องมาแซมอะไรให้มากมายเราคุยต่อดีกว่า
แซมแปลว่าอะไรวะงั้นขอปรึกษาปัญหาเรื่องความรักหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เราคิดว่าเราเป็นไลฟ์โค้ชที่ดีไหมแบบว่าแนะเป็นแบบผู้รู้ทางด้านความรัก
รู้ดิผม feel แบบไลฟ์ชอนไลฟ์รันเลยนะ life coach นะฮะ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้มันเป็นวันที่เราแม่งต้องทำงานเว้ยแต่เมื่อคืนเนี้ยเราแบบ มีปัญหาทะเลาะ กับแฟนเราแต่เมื่อคืนคือทะเลาะแล้วก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานขอได้ไหมแล้วแม่งขอไม่ได้อ่ะ
ขออะไร
ขอให้ไม่ทะเลาะกันน่ะ
อ๋อแล้วเขาทะเลาะ ผมก็คิดว่า ไม่ ผมว่าแก้ไม่ได้ เอาออก ปรึกษาคนแบบนี้นะค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆก่อนไง เหมือนมองในมุมมองที่มันไม่ต้องเครียดมากอะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นนะโอ้ยใจเย็นก่อนนะค่อยๆคิดก่อนนะเธอเอ้ยฉันไม่พอใจเธอหรอกนะ เอ๊ะ แต่เราคุยกันได้นะมีอะไรคุย ฉันไม่ยอมแล้วนะฉัน มันแบบว่าคุยกันได้นะ เราพูดไม่รู้เรื่องไปหน่อย
ก็ใช่ไงมันคุยกันได้
นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นนะ
แต่เขาคุยกับเราไม่ได้ไง เขาก็แบบ
แค่เราแป้งไปเลย
ใส่เราอย่างเงี้ย
ฮะตามรถหนีดิ
ไม่ไปต่อแล้วเหรอ แยกทาง
ไม่ก็แบบว่าห่างๆกันก่อนก็ได้แล้วแบบพอเวลาผ่านมันอาจจะดีขึ้นไง
แล้วมันดีขึ้นไหม
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นนะครับเวลาถ้าเกิดว่าแบบทะเลาะกันมากๆแล้ว สำหรับผมเองนะ เราเหมือน มี ช่วงเวลาที่แบบว่ามาอยู่กับตัวเองแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบทำให้คิดอะไรได้ มากขึ้นพวกมาสามคนเหมือนหนงเท่งหม่ำดิบดิวะหม่ำเท่งหนงไม่ใช่ไม่ใช่ แฟนนิต้าดูอยู่ก็ รักนะจุบุจุบุ ไม่มีอะไรหรอกผมพูดเฉยๆไม่ได้อะไร เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เหมือนรายการเหี้ยอะไรวะแม่ง
เล่าเรื่องตัวเองหน่อยสิได้ข่าวว่า จริงๆแล้วเนี่ยก่อนมาเป็นแรปเปอร์ก่อนที่มาเป็นนักร้องเนี่ยเป็นอะไรมาก่อน
เป็นดีไซเนอร์ครับ ทำเสื้อผ้า
ชอบตั้งแต่เด็กหรือยังไงทำไมอยู่ๆเป็นดีไซเนอร์
ก็ไม่ได้ชอบมากตั้งแต่เด็กแต่ชอบเสื้อผ้าตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับแต่ว่าเหมือนว่างงานไม่มีอะไรทำแล้วก็ เลยลอง custom เสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วก็ถ่ายรูปลงเน็ตอะไรเงี้ย
เป็นแบบแนวไหนส่วนใหญ่
เป็นแบบ
เสื้อเหรอหรือแบบ
เป็นเสื้อแบบมีตัวเดียวอะไรเงี้ยแบบเหมือนงาน
เสื้อ
art บนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
พังๆปนฮิปฮอปประมาณนั้นมั้ง
นี่ทีมงานเขาบอกว่าโวกมาสัมภาษณ์คุณด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาสัมภาษณ์กับคุณรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องดิผมก็คุยเหมือนคุยกับคุณอ่ะเขาเอาเรื่องผมไปทำข่าวอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นไง
ก็ ดีขึ้นครับตอนแรกก็ทำแล้วขายไม่ได้แล้วพอลงโวก็ เริ่มมี ลูกค้าเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหม
ทำอยู่ครับ
ทำไมโวกถึงมาสัมภาษณ์คุณเขามาได้ไง
เหมือนเขามาจากเป็น artist ชื่อ FK Twig เป็นแบบเพื่อน A$AP Rocky อะไรเงี้ยครับ เหมือนแบบซื้อเสื้อผมไปในวันที่แบบว่า follow มันยังแบบ80กว่า follow อะไรเงี้ย ตอนที่ทำเสื้ออยู่ประมาณ 6-7 เดือนมั้งเขาไม่น่าเป็นคนแรกที่ซื้อเสื้อผมแล้วก็ พอไปใส่แล้วก็ เอาไปออกรายการแบบพวกสเวย์ที่มันเป็น เหมือนพอดแคสต์เหมือนให้ฟรีสไตล์ในรายการอะไรเงี้ยแล้วก็ออกช่องจีเนียสอะไรเงี้ยครับ host ที่ ถามเขาว่า เสื้อตัวนี้มาจากไหนอะไรเงี้ย
อืม
เขาเหมือนพูดเรื่องเสื้อผม แล้วก็เลยได้ลงโวกอยากรู้ไปหาดูในเน็ตไม่ต้องมาคุยอะไรเยอะหรอก เข้าใจนะ
เออเข้าใจอะ เดี๋ยวกูไม่ถามต่อแล้วนะกูถามเรื่องอื่นแล้วนะ
ไม่ต้องรู้อะไรเยอะทั้งนั้นน่ะคุณรู้ดีอยู่ผมใครฮะล่ะ
แต่ก่อนหน้าทำเสื้อผ้าทำอะไรมา
ก่อนหน้าเป็นเสื้อทำเสื้อผ้าไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็ใช้ชีวิตแบบ เด็กๆครับใช้ชีวิตปกติตอนเด็กๆบ้านมีตังค์เลยใช่แล้วก็เหมือนคุณพ่อก็ ล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ โดนฟ้องแบบบ้านโดนยึดนู่นนี่นั่นเลยกลายเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอย้ายออกมาจากบ้าน หลังเดิมแล้วก็ผมว่าเด็กด้วยอะไรเงี้ยมันก็ตามเพื่อนครับ
อืม
ตาม feel
อ๋อเพื่อนไม่ดีพวกนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่เกี่ยวอ๋อเจอตอนโตเจอตอนโตแล้วโอเค
หมายถึง หมายถึงเพื่อนแถวแบบเพื่อนแถวบ้านตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สเปคดิสเปคผู้หญิงสเปคผู้หญิง
ชอบคนที่ หน้าตาดูแบบมีคนเดียวอะไรเงี้ย feel แบบว่า เขาเรียกว่า exotic อ่ะ
หน้าตา exotic
เอ อหน้าตาแบบ
หาดูยาก
แปลกๆอ่ะไม่ได้แปลกหรอกมันไม่คือคนนี้ดูแบบดูสวยในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคนปัจจุบันเป็นไง
ก็ ปนๆนะครับเป็นอยู่หน้าเขาดูแบบมีคนเดียวอยู่
คบมากี่ปีแล้ว
2 ปี
2 ปี สมัยเด็ก puppy love เหรอ
ครับ
ได้ข่าวว่าโดนถีบมอเตอร์ไซค์คว่ำเลยเหรอ
ไม่ได้เป็น feel ถีบมอเตอร์ไซค์แต่แบบเป็น feel แบบว่า ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเราแบบขี่ KSR แล้วเรารักรถเรามากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เราต้องเล่าสาเหตุนะตอนก่อนว่าทำไมมันถึงจีบ
กี่
ไอ้คุณฟังดิเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ
ฟัง จะเล่าอยู่
เมื่อกี้คุยถึงเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ขี่ KSR ขี่
อ๋อ
KSR
ตอนนั้นเราขี่ KSR แบบสีแดงเลยแบบรักรถเรามากอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบ เหมือนแบบมีแฟนคนนึงเขาเหมือนบอกเราว่าแบบ เนี่ยพาไปกินฟุกบะหมี่เกี๊ยวอะไรเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะพาเขาไปกินนี่แหละ แต่ว่าเราเห็นแบบข้างหน้ามันก็มีชายสีหมี่เกี๊ยวอะไรเงี้ยแล้วเลยแบบ จอดรถแล้วก็นั่งกินกับเขาเขากินอร่อยปกติ กินไปกินมาแล้วเสร็จแล้ว
เราเข้าใจว่าเขากินอร่อยคนเดียวหรือเปล่า
ไอ้คุณฟังดิเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ
ฟัง
เสร็จแล้วเราก็แบบว่า เราก็คล่อมรถแล้วเราก็ขับออกมาแป๊บนึงอะไรเงี้ยจะกลับบ้าน ทีนี้ปุ๊บ เขามือมากำเบรกหน้า เราตอนที่เราขี่รถอยู่ รถเราก็ล้ม
เอาแล้วเขาอ่ะ
เขาก็ล้ม
เอา
ขาแหกแบบเนาะนั่งอยู่ที่พื้นนี่ท่าพับเพียบเนี้ย ผมก็แบบ แขนก็แหกโอ้ยรถ เพิ่งแบบเปลี่ยนชุดสีมาใหม่ผมก็แบบ
เปลี่ยนชุดสีมาใหม่นะเครียดนะเครียดนะ
ผมเครียดนะคุณถ้าเกิดว่าคุณรักรถคุณจะเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
ผมแบบยกรถขึ้นมาแบบหนักๆตอนนั้นตัวผมเล็กกว่านี้อีกนะว่ายกรถขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมก็แบบเชี่ยรถผม ถังน้ำมันแบบถลอก ไอเกียร์เบี้ยว
ดูรถก่อนผู้หญิงนะ
ดูรถก่อนดิ เพิ่งคบกัน2 อาทิตย์เอง
โอเค แต่รถนี่อยู่มา
โอ้เชี่ยรถกู ทำอะไรเนี่ย บอกว่า ก็บอกแล้วไงว่าจะกินฟุกบะหมี่เกี๊ยวอ่ะเนี่ยสตาร์ทรถแล้วออกไปเลย
แล้วก็ทิ้งเขาไว้เลย
ก็อยู่นะกลางถนน
ปล่อยแม่งเลย
ใช่ใช่ใช่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลย
เฮ้ยแม่งเฟี้ยวอะ
ถ้าดูอยู่ก็
ตามนั้นแหละ มี story ไหมเป็นคนที่แบบบางคนอะเห็นคนสักแต่ละคนอะเอ้ยลายนี้มัน story ไม่อย่างนี้ว่ะเดี๋ยวนี้พอสักแม่งมันทั้งนั้นเนี่ยแต่สักแม่งไปเหอะจะได้เต็มเต็ม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มี story มาก
รอยสักแรกคืออันไหน
ที่เท้า
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
ได้อยู่ครับแต่เป็นรูปขวดโปกับ
คน อย่างนี้เหมือนในนี่มากขวด เป็นขวดน้ำขวดน้ำ
ใช่เป็นโอกับ ยานอวกาศ
ขวดน้ำยานอวกาศ
หลังจากนั้นก็สักตัว
ประภาคาร
น่าจะใช่เขาเรียกว่าประคาคารตอนนั้นแบบพอดีมีเพื่อนเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดแล้วเขาบอกว่าแบบ อย่าไปสักญี่ปุ่นเลยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าผมจริงๆผมชอบญี่ปุ่น มากกว่าแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมก็เชื่อมันเพราะว่ามันดูเท่ดีอะไรเงี้ย
ล่าสุดอะไรไหนอันไหนผลงานล่าสุดคุณ
นี่อันนี้ล่าสุดเมื่อวาน
เมื่อวานอันไหนไหน
นี่เป็นรูป dollar sign เป็นตัวย่อรูปแล้วก็ชอบ Lil Wayne ด้วย
อืมอืม
เหมือนโบแคทมันนี่อะไรเงี้ย
อืม
มีลูกเต๋าสักตามเพื่อนเห็นเพื่อนสักกันเท่เลย
แล้วจริงๆแล้วคุณน่ะอยากไปทางไหนแบบว่าเวลาคนอื่นเจอหน้าอะไรเงี้ยอยากแบบในฐานะศิลปินหรือสไตลิสต์หรืออะไรที่คุณอยากจะให้เขาเรียก
เป็นอะไรก็ได้ครับ
เป็นอะไรก็ได้
เป็นสจแล้วกันสจกันเนอร์ ผมมีเป็นอะไรก็ได้ที่ผมอยากจะเป็นเองแล้วก็
โอเค
ใช่ไม่ได้แบบ fix มากว่าแบบ เฮียกูศิลปินนะหรือกูเป็น อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้เลย
อืม อืม
เป็นกันเนอร์ก็ง่ายดี
อืมงั้นวันนี้ก็ขอบคุณกันเนอร์มากนะที่มาออกรายการคาปากให้ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอสักแมตช์หนึ่งลาคนดูหน่อย
บ๊ายบาย
Goodbye
รักนะจุบุจุบุ